สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จูนจะพาทุกๆคนทำน้ำจิ้มสุกี้นะคะ Sukiyaki Sauce ค่ะ สูตร เต้าหู้ยี้ค่ะเนาะ ที่จูนทำบ่อยๆค่ะ ที่จูนทำกินเองนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูวิธีเลยนะคะ จูนได้ได้เขียนสูตรไว้ด้านล่างของคลิปนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มาดูสูตรนะคะที่จูนจะทำค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจูนเขียนลงให้ทุกคนนะคะ เพราะมันมีหลายตัวมากค่ะ มันจะมีส่วนที่สำหรับปั่นแล้วก็ไม่ต้องปั่นนะคะ นี่แหละค่ะ คือส่วนผสมค่ะ คือส่วนผสมที่ต้องปั่นนะคะ จูนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเทใส่หม้อที่เตรียมไว้จะทำเลยนะคะ จูนใช้หม้อต่ำๆจะได้มองง่ายๆค่ะ อ่า เทลงไปก่อน มือหนึ่งจับกล้อง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวใส่ส่วนผสมอื่นเลยนะคะ ต่อไปจูนก็ใส่มะเขือเทศบดนะคะ แล้วก็ซอสพริกค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ คิชับค่ะ ketchup ketchup อ่า ต่อไปก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำที่จูนล้างถ้วย ถ้วยปั่นนะคะ โอ้ เราก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ คนส่วนผสม พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงส่วนอื่นค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือ น้ำส้มสายชู น้ำมันงา ทีนี้ก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จนกว่าเขาจะเดือดดีนะคะ สงสัยจูนจะต้องเปลี่ยนหม้อหรือเปล่า <laughs> สรุปแล้วจูนต้องเปลี่ยนหม้อค่ะ พอเดือดแบบนี้เนาะ จูนจะบอกอีก อีกสูตรหนึ่งค่ะ ใส่ผงรสไก่นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ คือทำไมใส่ผงรสไก่ ฮาลาลก็ทานได้นะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะว่าถ้าขาดรสไหนเราก็เติมรสนั้นนะคะ แต่จูนก็มีสูตรเขียนไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจูนจะคนต่อไปเรื่อยๆสักพักค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็นี่แหละค่ะ งาขาวคั่วค่ะ ต้องคั่วนะคะ มันถึงจะหอม เราก็ได้น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ เป็นสูตรเต้าหู้ยี้ค่ะ ครั้งนี้ นี่ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ของจูนก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ พร้อมกินเลยค่ะเนี่ย